สวัสดีครับอยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone นะครับผมวันนี้ก็จะมา รับ deck ฟรีให้ดูนะ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะนะว่าจะได้ deck ฟรีนี่ยังไงนะครับ ขั้นแรกคือเราต้องสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็คือต้องล็อกอสมัครสมาชิกใหม่นะ สมัคร ไอ ดี อะไรเรียบร้อยแล้วก็เล่นนะครับ เล่นมาจนถึงไต่แรงตอนนี้ผม ยี่สิบหก ละอีกหนึ่งดาวก็จะอัพเป็น ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะได้นะครับ เมื่อเราถึง ยี่สิบห้า นะครับ ไปลุยกันเลยนะครับ มาแล้วนะครับ <coughs> เจอ Warlock ซะด้วย เอ๊ะไอ้นี่มันเก่งนะมิสเตอร์อาร์
กลืนกินวิญญาณเจ้า
มัน คือถ้าเล่นเนี่ยครับมาเล่นใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะเจอแต่ผู้เล่นที่เราซ้ำๆเนี่ยนะครับ มันก็ซ้ำไปซ้ำมาอยู่นี่นะครับ เจอกันอยู่ไม่กี่คนเนี่ยนะครับ ผมเจอเนี่ยมิสเตอร์ อาซิอะไรเนี่ยบ่อยเหมือนกันนะครับ เจอสองสามรอบแล้วมั้งเนี่ย
สวัสดี
เจอแล้วไอ้นี่แล้วไอ้มิสเตอร์อาซินี่พูดมากเลยนะครับ
กลัวทำไมแค่พวกนกยักษ์
แต่ว่าเล่นแบบไต่ขึ้นมา ยี่สิบห้า นี่ไม่ยากนะครับ เพราะว่ามันแพ้แล้วดาวมันก็ไม่ลดไม่อะไรนะครับ
โดน
ไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้น ตีเข้าไปนะครับมิสเตอร์อาซินี่เล่น Warlock นะครับ แล้วก็ลงแมงเยอะๆนะ เพราะฉะนั้นใบนี้สำคัญต้องเก็บไว้นะครับ ต้องเก็บไว้ ไม่สนตีครับ
อ้ายแหยงจังเลย วางแอปเปิลนี้บนหัวเจ้านะ
มาแล้วแมง
หลีกทางไป
ยิงหน้ามา
กาข้าหน่อยแซ่
มิสเตอร์อาซิ
อ้ายแหยงจังเลย
ข้าคือเกล็ดคุ้มกายท่าน เจ้ามังกร
กาข้าหน่อย
ตีอย่างเดียวนะครับ เด็กเรานะผมจัดมาให้เล่นผ่านเร็วๆนะครับ ตีเข้าไปอย่างเดียว ค้นพบลูกสมุนนะครับ ลงมาเยอะๆ
เนื้อนุ่มๆจากเจ้ามังกร
พร้อมออกศึก เอาดาบไปกิน
นี่นะครับ จะชนะแล้วนะครับ ถ้าไม่มีฮิวนะ เสร็จเราเลยนะครับมิสเตอร์อาซิ นั่นแน่ มีเว้ย มีฮิวมานิดหน่อยนะครับ เป็นสิบ ห้า เอ้า เรียบร้อยนะครับ มิสเตอร์อาซิเนี่ยฮะ ปากมากนะครับ มันท้าทายดีเหลือเกิน ตายไปซะ ลีลาเยอะ ตึงดึงดึงได้ยัง อ๋อ ยังต้องอีกทีหนึ่ง น่าจะได้แล้วล่ะครับ สุดท้ายละ มา แมตช์เลื่อนขั้น เจอกับ <laughs> โอ้ย เจอมิสเตอร์อาซีอีกแล้วนะครับ เจอสองตาติดเลยนะ อะไรวะเนี่ย มา มิสเตอร์อาซี นี่เรามีตัวหากับดักด้วยนะครับ ไม่เป็นไร โอ้ สบายครับ ลงตัวนี้ก่อน
ทำไมแค่พวกนกยักษ์ เหลือเชื่อ
เจอกูอีกแล้วนะครับ มิสเตอร์อาซี มิสเตอร์อาซี แย่แล้ว มิสเตอร์อาซี ยังไงอะ คอย ไล่สามคือ
กระดูกจากคนตาย
เสกแมงนะครับ ธรรมดา เสกแมงเหรอ เสกแมงเหรอฮะ ตายไปเด้ ได้อะไรมา อุ้ย ไม่เอา
ไอ้แหยงจังเลย
น่ายอมเลย มิสเตอร์อาซิ <laughs> อ่อนมอยเอ้ย ปากดีนะครับ ชอบคุยเยอะนี่นะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นยังเนี่ย เนี่ย ขึ้น ยี่สิบห้า แล้วนะครับ นี่ไง มันจะเป็นแบบนี้นะ ยินดีด้วย คุณพ้นสถานะมือใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว นี่ คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง รออยู่ ปั๊บ กดมา มีอะไรให้เลือกเนี่ย อ๋อ แพ็กการ์ดนะครับ แพ็กการ์ด เสร็จสิ้นอ่ะ แพ็กการ์ดมาก่อน มีอะไรอีก เฮ้ย แค่นี้เหรอ แล้วไหนอะ เด็กเด็กมันอยู่ไหน อ๋อ นี่ไงครับ ลองเล่นการ์ดใหม่ล่าสุด บางใบด้วยเด็กฟรีนะครับ นี่คือแจกแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมคุยไว้นะครับ ใครอยากลงแรงไต่แรงนะครับ นี่เลือกโรกไปเล่นนะครับ จึก Rogue นะ deck Rogue กาลาคลอนนะครับ แต่ถ้าคนอยากได้ Highlander deck นะครับ หรือ deck การไม่ซ้ำต้อง Mage นะครับ จะมีมังกรอเล็กตาซ่าแล้วก็ เซเลบตลอดผมไม่รู้ว่าเขาอ่านว่าซีรีฟหรือเซเลบไม่รู้นะ อีกตัวหนึ่ง ก็อย่างที่บ้านเลยนะครับไต่แรง Rogue คุ้มค่า Mage นะครับ สำหรับผม เห็นว่า Mage นะครับ เหมาะกับ patch ใหม่ที่จะเข้ามา เพราะว่า deck การ์ดไม่ซ้ำเนี่ยมันสามารถ เล่นได้กับทุกคลาสนะครับ ผมว่าเอา Mage น่าจะดีกว่านะ แต่ถ้าจะเล่นตะลุยแรงแต่อันดับก็ต้อง Rogue นะ เอา Mage ละกันไป เลือก deck นี้หรือไม่ yes ได้แล้วสมบัติของรีโน่นะครับ มาแล้ว deck เราเดี๋ยวดูซิเป็นยังไง ได้ของฟรีมาแล้วนะครับ นี่ไง ปึ้ง โอ้โห มาแล้วซีเลฟก็มาอะไร เซฟลิสกูเซฟลิสเซเลฟเรื่อยเซฟลิส อืมโอ้ย ใช้ได้นี่นะ มังกรซะเยอะ ไม่มี puzzle box นะครับ มี epic กี่ใบเนี่ย ใบเดียวเหรอ epic epic มีสองใบนะครับ โอเค แค่นี้แหละครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เจอกันใหม่ episode หน้านะครับ สวัสดีครับ